สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมากราบสรีระ หลวงปู่สวงนะครับ คำนมัสการของ หลวงปู่สวงก็คือ นะโมสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตว์ มหา คุโน มหิทธิโก มหาลาโภอหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรังตั้งจิตอธิษฐานขอพรครับ ปู่สวง
เดินตามลูกศรสีเหลืองเลยนะครับ
พุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์อริยะ องค์สวง
ดูตามออกทางโน้นครับท่าน
สัมปันโนอิติปิโส
มองตัวตะวันตกนะครับ
นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง ประสิทธิเมสาธุ สาธุสาธุ วัดไพรพัฒนานะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอ ภูสิงห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับตอนนี้นะครับ ก็ถ่ายทอดภาพนะครับ ศรัทธาบารมีนะครับที่ นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนนะครับได้เดินทางมา
ครับเราท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาทางดอกไม้ไปวางข้างหน้าหลวงปู่เลยครับท่าน
ไหว้ขอพรนะครับองค์ หลวงปู่สวงนะครับ
วางบนขาวๆเลยนะครับครับวางลงเสร็จเรียบร้อยทั้งสอดเลยท่านก็ลุกเดินซ้ายมือ